คันว่าสิเว้าถึงความเจริญมันก็เปรียบเทียบกันบ่ได้อยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ ก็บ่น่าก็บ่อยากให้ดราม่ากันหลายเนาะเฮาใส่ เฮาเห็นหยังเฮาก็ต้องวิเคราะห์แยกแยะเบิ่งเนาะว่าหยังมันเป็นความจริงหยังบ่เป็นความจริงเนาะบรรยากาศก็สิสวยงามแฮงอากาศก็สิเย็นๆสวยงามมากเป็นสวนเด้อพี่น้องเป็นสวน สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานา ตอนนี้มานายืนอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ ซึ่งมานาขึ้นมาอยู่เทิงนะนะตรงวันนั้นบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อพี่น้อง โอ้แบบ เห็นมาแล้วอลังการบรรยากาศสวยงามแฮงเลยเนาะข้างล่างเป็นถนน โอ้ บ่น่าเชื่อเลยเนาะพี่น้องบ่น่าบ่เคยขึ้นจริงๆเลยพี่น้องนี่ อ๋อแล้วก็บรรยากาศก็ลมเย็นแฮงเลยเนาะ บรรยากาศลมเย็นมากๆเลยนะเนาะ ก็เอาเรียกว่าทางนั้น เราก็สิเห็นถนนอ่าน่าจะไปทางนั้นน่าจะเป็นถนนอ่า ทางนั้นน่าจะไป ทางจุฬาบ่อันนี้บ่น่าก็บ่แน่ใจเด้อ คือจั่งใดเอออันนี้บ่แน่ใจเด้อแม่นเด้อบอกไว้ก่อน แล้วก็ทางนี้เนาะโอ้พี่น้อง ขึ้นมาค่ำกลางคืนนี่บรรยากาศยามค่ำคืนอยู่ที่อ่า สามย่านมิตรทาวน์สวยงามแฮงอีหลีเนาะแม่นเนาะ โอ้แล้วก็นั่น นี่ก็เป็นดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว บรรยากาศนี่อลังการแฮงเนาะเนาะคือปนามาขึ้นมา ครั้งแรกเนาะที่ขึ้นมาเนาะ คุณพี่น้อง โอ้ คือจริงๆแล้วว่าน่าบ่เคยขึ้นมาเนาะมื้อนี้ไอ้โบพาขึ้นเนาะ ไอ้โบพาขึ้นก็เลย ก็เลยได้ขึ้นมาเนาะเนาะ อลังการแฮงเลยนะข้างทางบนเนาะ อืม เดี๋ยวสิย่างไปทางนั้นเนาะไปเบิ่งตึกทางนั้นเนาะ ทางนั้นก็ เดี๋ยววันหน้าสิย่างไปทางนั้นเด้อเด้อ โอ้เพิ่นมาติดไฟเนาะทางเทิงเนาะเนาะ คล้ายๆก็เป็นดาดฟ้าเด้อพี่น้องเป็นดาดฟ้า บ่น่าบ่น่าเชื่อว่าสิมีอ่า แบบนี้นำเนาะที่เทิงเนาะ ว้าวพี่น้อง งามแฮงเลยคุ้มค่าเลยทั้งอ่าข้างล่างเราสิเหลียวเห็นเป็นต้นคริสต์มาสเด้อเนาะ ข้างล่างจะเป็นต้นคริสต์มาส ก็ เป็นรถเนาะรถแล่นหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สวยสดงดงามอีหลีหลอเนาะประเทศไทย หรือกรุงเทพมหานครเนาะเพิ่นก็มีหลากหลายถนนแล้วก็มีหลายสถานที่ ให้เราได้ชมแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกไว้ก่อนเนาะช่วงนี้บ่าวนาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพอปานใดเด้อพี่น้องเด้อก็เป็น เพราะบ่าวนาก็บ่ค่อยมีเวลา แหน่และช่วงนี้ก็รู้สึกว่าบ่าวนาเมื่อยๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ค่อย ลงคลิปให้ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเนาะ แต่ก็บ่าวนาก็สิพยายามเนาะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ กรุงเทพมหานครอ่า ให้ทุกคนได้เบิ่งนะในมุมมองของบ่าวนาเนาะ สำหรับบ่าวนาแล้วเนาะบ่าวนาคิดว่า ประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานครเนาะเป็นประเทศ ที่ให้ความ อ่าเขาเอิ้นว่าให้ ชีวิตใหม่กับบ่าวนาก็ว่าได้เนาะแม่เนาะ อ่า ก็ส่ำประเทศลาวคือกันเนาะบ่าวนาก็บ่ได้ว่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองเนาะประเทศลาวก็บ่าวนาก็ฮักทั้งประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยทั้งสองประเทศเลยเนาะแม่เนาะฮักแพงกันไว้แม่นเนาะคือข้าวเหนียวนึ่งใหม่เนาะแม่เนาะอย่าได้เพแตกหมางคือน้ำ อ่างข้าวเหนียวแหละเนาะแม่เนาะ ก็สวยงามแฮงเนาะแม่เนาะบรรยากาศเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็น ซุ้มเป็นซุ้มนั่นแหละ คันว่าสิเว้าถึงความเจริญมันก็เปรียบเทียบกันบ่ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่นาก็บ่ได้อยากให้ดราม่ากันหลายเนาะเฮาใส่ เฮาเห็นหยังเฮาก็ต้องวิเคราะห์แยกแยะเบิ่งเนาะว่าหยังมันเป็นความจริงหยังบ่เป็นความจริงเนาะ ช่วงนี้ก็อาจสิมีดราม่าหลายๆแหน่หลายๆเรื่องราวเนาะก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหรือว่าท่านผู้ชมทุกคนเนาะ เบิ่งอ่าเบิ่งเป็น เบิ่งซื่อๆเนาะก็ให้ใช้วิเคราะห์แยกแยะตามที่เป็นมูลความจริงแล้วกันเนาะ ถ้าว่าสิเอาสองประเทศมาเปรียบเทียบกันมันก็บ่สามารถมาเปรียบเทียบกันได้แล้วกันเนาะ ก็สามเอาแมวกับช้างมาเปรียบเทียบกันนั่นแหละเนาะเนาะ ทุกประเทศเนาะมีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีก็มีอยู่ทุกประเทศแหละเนาะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศใดในโลกใบนี้ก็มีทั้งคนดีและก็คนบ่ดีเนาะเนาะ แต่บ่น่าก็ ชมบรรยากาศอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็ถือว่า เป็นอย่างที่สวยงามแรงเนาะเนาะบรรยากาศ ปกติบ่น่าเคยย่างอยู่แต่ข้างล่างเนาะบ่น่าเชื่อเนาะว่ามื้อนี้บ่น่าสิพา บ่โบสิพาอ่าบ่น่าขึ้นมาเทิงเนาะไอ้โบเพิ่นพาขึ้นเด้อบังเด้อถ้าไอ้โบพาขึ้นบ่น่าก็คือสิบ่ได้ขึ้นแล้วบ่น่าบ่จักว่าอยู่เทิงสามารถขึ้นได้เนาะแม่เนาะ มาบ่ต่ำกว่าหลายรอบแล้วก็บ่บ่รู้จักเนาะแม่เนาะ ก็บรรยากาศก็สวยสดงดงามเนาะเนาะ เราสามารถย่างไปได้บ่ทางนั้นมันน่าสิย่างไปได้เนาะเดี๋ยวบ่น่าสิพาทุกคนย่างไปทางนั้นเนาะมันเนาะ ให้เบิ่งความสวยงามกันเอ่อทุกที่เท่าที่บ่น่าถ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันก็สิติดไฟเนาะ ติดไฟงามแฮงเลยทางเป็นไฟเนาะ ว้าวพี่น้อง บรรยากาศก็สิสวยงามแฮงเลยอากาศก็สิเย็นๆอ่าเนาะ โอ้ สวยงามมากเป็นสวนเด้อพี่น้องเป็นสวน เป็น โอ้อากาศลมก็แห้งเนาะนะลมก็ แห้งแห้งเนาะบรรยากาศก็สวยสวย บรรยากาศเย็นๆแล้ว มันมีต้นไม้อยู่เทิงๆเนาะคล้ายๆกับเป็นสวนหย่อม คล้ายๆกับเป็นสวนหย่อมเด้อพี่น้องเด้อ คล้ายๆกับเป็นสวนหย่อมเนาะข้างบนเนาะ มันก็สิมีแบบวิวงามๆให้เราได้เห็นนั่นนี่เด้อพี่น้อง โอ้พี่น้อง ปอพี่น้อง งามอีหลีงามอีหลอเนาะเนาะ คือบ่น่าบ่เคยขึ้นมาทางนี้จักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนั้นมีเป็นถนนแบบรถติดแบบสวยงามเลย ลมก็เย็นๆเนาะกันเนาะ ลมเย็นมากเลยหนาวมากเลย โอ้โห โอ้พี่น้องลมเย็นแห้งเลย หนาวหนาวหนาว การรักษาสุขภาพนี่เด้อพี่น้องเอ้ย การรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยเด้ออากาศมันก็หนาวหนาวหน่อยเนาะ อืม ลมก็พัดมาแบบเย็นจับใจเลยแหละพี่น้อง อืม โอเคแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้น้องมานากับพาทุกคนมาชมบรรยากาศ เพียงส่ำนี้เนาะเนาะอยู่เทิงตึกสูงๆของกรุงเทพมหานครอีกตึกหนึ่งเนาะเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อบังเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มานาขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อ